มาสาม
เขียวแล้วปล่อยไปมันก็เขียวเลยไหม
แม่น้ำพอ
เฮ้ยเสียหลุดเป็นเลยเนี่ย
น้ำพอหลายสิบสองนาทีก็ยังไม่ได้เขียวอยู่
อีหลีวะ
แสดงว่าเพชรคลิปยังไงมีต้องเกิดการตรวจสอบว่าได้ไทยเด็กน้อยได้ไทย
โอ้มันแล้ว
ลิขสิทธิ์ได้ไทย
มันแล้วแต่คลิปไหม
เมื่อไหร่จะคลิปนะ
แต่คลิปคลิปแห้งกับสีโดนด้วยหน่อย
กล้าปล่อยวะ กล้าปล่อยเลยวะอ่ะปล่อยแมวเหรอล่ะพ่อหาลอยดอก
ไปแล้วครับพี่น้องครับเราไปแล้วเหนื่อยแล้ว
ขนมกับเด็กหน่อยเนาะของกันนี่จ้ะ
ครับเนี่ย
เดี๋ยวอยากมันใส่เสื้อร้านพร้อมด้วยมือเนี่ย
ใส่เสื้อร้านของ
น้ำใจจากคุณย่าค่ะ ขอบคุณคุณย่าค่ะที่ขนมฝากร้านสาว
มาแม่ ผมมา ผมมา
ใส่เสื้อร้านสาวพร้อมเนี่ย
ตอนนี้ให้หลานสาวก่อน
ใส่เสื้อร้านสาวพร้อม
ได้เสือหลานสาวอีกเด้นี่
อ่าแม่ใส่เสื้อสวยมากเลย ไปต่อครับ ยังตามลูกสาวเขาเอง
เอาแม่แม่เอาเรื่องนี้ที่ตำรวจที่แจ้งตำรวจมาจับ
เอาคนไข้
สิบเอ็ดนาที
พ่อบอกประสบการณ์ในฟังแม่ตำรวจขึ้นสิมาจับ
เหี้ยเกาะ
เออนี่ตัว
ไม่อยากฟังเลย
ไม่ได้ขึ้นฉากไหมฮะ
แม่
เราจะคุยอะไรกันเอามาตกลงกันก่อนไม่ได้ไปกินยังมาก
ไม่ได้กินอย่าง
ไม่ว่าไปกินข้าว
กินยังไงได้อยู่
อาซุมไหม
น้ำหนักโลซีซีแล้วตอนนี้
จังโลก
เบ้ยมาเข็ดอ่ะ
ตะกี้เท่าไหร่
ตอนนี้
เท่าไหร่
เราจะลดอีกเพราะว่าเดี๋ยวชุดมันจะใส่บ่ได้
ตะกี้เท่าไหร่ก่อนอันนี้
โอ้โหจะน้ำหนักมันตายโอ้โห
เอามากินเข้ามาเลยสี่สี่
จะเครื่องสั่งตายบ่ตายผู้หลับไปสั่งมันลดลงสี่สิบ
มันลดลง สี่สิบสี่ ตอนนี้เหลือหนัก สองขีด ลดลง สี่สิบสี่ กิโล อืม
เข้าใจ
มันมีน้ำมัน
กะว่ากะบ่ว่าลดลง สองโลได้ว่าลดลง สี่สิบสี่ เนาะ
เออก็ว่าซะแน่ลดลงสี่สิบสี่ก็เหลืออยู่สองขีด
เหลืออยู่ สองขีดน้ำหนัก
โอ้ย
เหลือแต่หัวแต่เหลือแต่สองขีด
แต่แค่หัวคนกับสิบโลเหรอ
มันจอยโผล่ได้ดูมันจอยโผล่แล้วมันยางกูไหนได้
เอา
โอ้
ยคือชวนแท้เนาะ
ถือไฟฉาย มันจะไม่เห็นหนังอีกชัด
ก่อนจะถาม
เก่งใจเขาแน่เด้อ มันกำโจ๊กกันเนี่ยบ่ได้ได้ คนอัตตาหน้าหลา
ไม่ได้เราคือพลังหลายเทพพอพวกเธออะ
เดี๋ยวส่งพลังให้
เอ๊ะเอากระโถนป่ะ
เดี๋ยวส่งพลังให้
อย่าเอาอย่าเอาตอนออกมาน้ำเด้อ
นี่ข่าวดี น้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหลเมื่อกี้พ่อเขาไปเข้าห้องน้ำมือนี่แหละ น้ำไม่
น้ำอีหลีน้ำอะไรอีหลี น้ำอะไรอีหลี น้ำอะไรอีหลี
เมาเรียน
บอกอีหลีอะไรต้องบอกลูกว่าอีหลี
จมดัก
เออ
เอ๊
เบียร์จะไปบอกความจริง ยังหลังยังหลัง
พลังหมุนมาแล้ว มาแล้วเพียดเพียดพลัง
เออมาแล้ว เออ
เอาเอา
เออ
เอาถ้าสิเป็นอาจารย์อาจารย์ห้าวน้ำแน่เฮ้ยเขาเป็นอาจารย์ไง
พ่อมา
เอก
กูเจอพลังบุญในพ่อละบัดนี้
มาเรียนมา
บออยู่นี่ละอยู่นี่ละ
มาใส่ไอ้การใช้
บีจะบังเฟรมเรียน
อ่ากำลัง
เขาไม่บอกพ่อไปเลย
พลังจงมา เดี๋ยวเดี๋ยว เกือบเกือบมีรีบงนึง
บัวเอาคืนคืนมันลังมาดิ
พลังเจ้าจงมาอยู่กับเหนือกับโตเด้อ
ว่าฉันได้
หัว
ตาย
แตก
ตาย
จะตีกันที่ล่ะ
พอเล่นแก้สายนี่ออกกันนะ
เออมันจะหลบมันจะมัดเขามัดไว้
อย่าปาก
หมอบรูด
เออเออเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เตียงเขามัดเตียงไว้ได้ยังเลื่อนหัน
มาเตียง
โอ้ นึกว่าเขามัดเตียงไว้เตียงมันสิรถถึงเข้าไป
มันลงตัว
แหวหักได้
เออนั่นแหละ
โอ้
โอ้ยมาทำลาย
ติดของมันติดของ
ผู้ใดมันมาทำลายเพื่อน
ปล่อยพลังบุญให้ยิง
ปาดออกรถ
โอ้ย
เออนั่นน่ะ
ตายแล้ว
เอ้าพอโจเล่นนุ้งยิงก็ต้องเล่นเทื่อแหละ
เออ
เออ
เออ ลูกเรียน
เออ
พ่อ
เอา
พ่อแม่อิสลามดิ
เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ เดี๋ยว
เป็นดี
ตั้ง
รุนแรงสำหรับหญิงแห้ง ดูชีวภาพด้วยนี่
เบิกเบิกเบิกเงินนะครับ
เบิกกันได้ครับ เออ
เบิกไปได้ค่ะ เพราะว่าใช้สิ้นเปลือง
เออ
อนุญาตหรือไม่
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 เออเอา
โอ้อนุญาต
เอาผ้าเขามาไปผูก แม่กันใช้
บ่บ่ผ่าเข้ามาอิหยังบ่ฮู้
เดี๋ยวถึงหัวเดี๋ยวถึงหัวอีหยังนะ
เบิ่ง ถือถืออ่า อุ้ยคือบ่ปวดตดย่ำดีว่ะ มัน มันแห้งกว่าพลังบุญ นั่นก็คือพลังตด พลังตดจงมาโอ้ยส่งคือเปีย
ลมปานลม
ส่งคือเปีย
ยุ่มไปแล้ว
เออ
ยุ่มไปแล้ว
ตอน ตอน
พลัง พลังออกทั้งกล
ใส่พอแล้ว
เอาไปไป
พลังอย่างนี้มาขี่เด็กตัวนี้
ผู้ใดมาทำลายเฮือนชาติบ้านของเรา
ดีดเพียง
เราขอให้พวกเจ้า จงบ่มีแหง
พยาบาลคือพอแล้ว
ขอให้เจ้าโชคดีมีใจ คิดบางสิ่ง
เรื่องเรื่อง
เอาละเอาละพ่อพ่อโอ้มันจะเข้ามา
มันฮอน
โว้ย ผู้ใดพาเรามานี่ เอาส่งพลังให้กัน
เจระมือเจระเวียนบ่ได้หัว
บ่ได้หัวนะพี่น้องเอ้ยบ่ว่าก็บ่ได้หัวบ่ได้หัวก็เหี่ยวฝืน
อันนี้ อันนี้
อยู่เกาะ
บ่พูดมาเป็น
อันนี้เอาไป
ใช่เสียวหัว
มันเป็นคำพังเพยลูกบ่เอาผัวเดี๋ยวก่อน บ่ว่าก็บ่ได้หัวบ่เอาผัวก็เหี่ยวฝืน
เดี๋ยวขึ้นหนัก
แล้วเหี่ยวฝืน
เอาหน่อยคลิปนี้ไว้จะมีได้เราเด้อเจอคลิปหน้า
อยากฟัง